สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับคลิปรีวิวไปเรื่อยเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงกลอง snare ที่เป็นรุ่น top ของ Pearl ที่ถือว่ามีประวัติศาสตร์มายาวนานมาก เพราะว่าได้วางขายตั้งแต่ยุค 80 เนี่ยจนถึงปัจจุบันก็ประมาณเกือบจะ 40 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกลองหนึ่งในไม่กี่รุ่นของ Pearl ที่ยังมีวางขายอยู่นั่นเองนะครับ ก็ไม่ให้เสียเวลาแล้วนะครับ วันนี้เรามาพบกับ Pearl Free Floating Snare Drum ครับผม ก็ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1983 หรือปี 2526 ใน Pearl Free Floating Snare Drum Catalog ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ได้ปรากฏตัวในปี 1988 หรือว่าปี 2531 ใน Professional Series Catalog ของฝั่งอเมริกานะครับ โดยแรกสุดเลยนะครับกลองใบนี้ผลิตโดยแบรนด์ CB 700 ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Pearl อีกทีหนึ่งที่ใช้โรงงานผลิตเดียวกันนะครับ ก็ได้วางขายอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เหมือนว่าพอ Pearl เห็นว่ากลองรุ่นนี้ขายดีและมีคนนิยมเนี่ย Pearl ก็เลยได้ซื้อลิขสิทธิ์มาผลิตต่อในนามของ Pearl นั่นเองนะครับ โดยกลองรุ่นนี้นะครับก็จะมี 4 generation ที่ในแต่ละ gen เนี่ยก็ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายเลยนะครับ โดยเริ่มที่ gen แรกนะครับ gen แรกในปี 1983 เนี่ยตอนนั้นถือว่าเป็นกลองที่ปฏิวัติวงการมาก ๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัวถังกลอง snare ก็จะมีหลักกลองเนี่ยยึดติดอยู่กับตัวถังใช่ไหมครับ จะมีกี่หมุดอะไรก็ว่าไป 2 หมุด 4 หมุดนะครับ แต่กลองรุ่นนี้เนี่ยเป็นกลองรุ่นแรกสุดที่ตัวถังกับหลักกลองเนี่ยไม่ได้ยึดติดกันเว้ย คือหมายความว่าตัวถังเนี่ยสามารถสั่นสะเทือนได้เต็มที่ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมายึดอยู่ที่ตัวถังเลยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆในยุคนั้น ซึ่งใน gen แรกเวอร์ชั่นของแบรนด์ CB 700เนี่ยก็ตัวถังจะมีอยู่ 3 ชนิด ได้แก่ตัวถังเหล็ก ตัวถังทองเหลือง แล้วก็ตัวถังไม้เมเปิล6 ชั้นนะครับ ซึ่งมีขนาดเดียวนั่นก็คือ 14คูณ6.5 นิ้ว โดยหลักกลองใน gen นั้นเนี่ยจะเป็นเหมือนแท่งน็อตตัวเมียเรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวปลดแส้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Gastone ซึ่งก็เป็นของ Pearl อีกทีหนึ่งแต่ว่าจะปั๊มโลโก้ CB 700 ไปแทนของ Pearl นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถปรับแส้ได้ฝั่งเดียว แล้วก็เป็นระบบแส้ยาวตามสไตล์ของกลองยุค 80 นั่นเองนะครับ พอ Pearl ได้ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหลักกลอง คือจากที่เป็นน็อตตัวเมียเรียงกันมายาวเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นน็อตเกลียวที่มีความสวยงามมากขึ้น และตัวปลดแส้เนี่ยก็เปลี่ยนจากโลโก้ CB 700 มาเป็นของ Pearl และก็สามารถปรับแส้ได้ 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็เพิ่มหลายขนาดมาให้เราเลือกได้แก่ 8 นิ้ว 6.5 นิ้ว 5.5 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วก็ 3.5 นิ้ว รวมทั้งหมด 5 ขนาดนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มตัวถังมาอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือทองแดงนะครับ ซึ่งตัวถังทั้งหมดเนี้ยผลิตในประเทศญี่ปุ่น ทั้งนี้ตัวถังเหล็กเนี่ยก็จะถือว่าเป็นตัวถังที่ถูกสุดนะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก hoop die-cast ของตัวถังรุ่นอื่นเนี่ยมาเป็น hoop ธรรมดาแทนสำหรับตัวถังเหล็ก ต่อมาใน gen ที่ 2 ในปี 2000 นะครับ ก็ได้มีการปรับโฉมอะไรหลาย ๆ อย่างมาก นั่นก็คือตัวปลดแส้เนี่ยจากเดิมที่เป็นรุ่น Gastone ใช่ไหมครับ ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นรุ่น SR10 ที่จะมีลักษณะเวลาที่ สมมุติว่ารุ่น Glass Stone เนี่ยเวลาเราเอาแส้ขึ้นแส้ลงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะดันขึ้นดันลงใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาเป็นรุ่นนี้ก็เปลี่ยนเป็นดันซ้ายดันขวาเอาขึ้นเอาลงแทน ต่อมาคือรูปร่างของหลักกลองนะครับ ก็จะเป็นแท่งกลมๆเรียงออกมาให้มีความสวยงามมากขึ้น ซึ่งหลักกลองลักษณะนี้ก็จะใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนั่นเอง ต่อมาคือตัวถังเนี่ยได้ย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่ประเทศไต้หวัน แต่ว่าจะมีอีกตัวถังหนึ่งเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือตัวถัง One Piece Maple Shell หรือที่เราเรียกกันว่า Solid Shell นั่นเองนะครับ ซึ่งจะผลิตและขายแค่เฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แล้วก็ได้มีการตัดขนาดตัวถัง 8 นิ้วออกไปกลองเจนนี้นะครับผมก็มีมา 2 ใบแล้ว ซึ่งก็คือ 5 นิ้ว ถ้าใครจำได้ผมเคยรีวิวไปในเพจเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ และใบที่ 2 ก็คือใบที่วางอยู่ข้างๆผมนั่นเอง นี่คือเจนที่ 2 นะครับ ขนาด 14 คูณ 3.5 นิ้ว เจนที่ 3 นะครับ ในปี 2005 ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวปลดแส้อีกครั้งหนึ่งกลายเป็นรุ่น SR 1000 นะครับ โดยตัวปลดแส้รุ่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะล็อกไปให้แส้เนี่ยคลายได้ทั้ง 2 ฝั่ง ซึ่งผมถือว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะ แล้วก็ได้เปลี่ยนจากแส้ยาวเนี่ยมาเป็นแส้สั้นจนถึงปัจจุบันนั่นเอง ในปี 2011 เนี่ยก็ได้มีการยกเลิกตัวถังทองเหลืองและทองแดงออกไป เหลือไว้เพียงแค่ตัวถังไม้เมเปิลแล้วก็ตัวถังเหล็กเท่านั้นนะครับ อาจจะเพราะว่าไม่เป็นที่นิยมแล้วก็ได้ เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยมันก็มีกลองรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Master Master Work แล้วก็รุ่น Signature ของศิลปินหลาย ๆ ท่านออกมานะครับ โดยกลองในเจนที่ 3 นะครับผมเคยมีอยู่แล้วใบหนึ่ง ถ้าใครจำได้ผมเคยเอามาออกคลิปด้วย นั่นก็คือคลิปอยากมี snare คอนเสิร์ตแต่มีวิธีอื่นอย่างไรบ้างนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์มุมบนขวาได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเองเสียดายมาก เพราะว่า 1 คือกลองใบนั้นอะสภาพดีมาก แล้วก็2เนี่ยคือตอนนั้นผมกะจะเอามาทำคลิปรีวิวแล้ว แต่ว่ามีคนติดต่อมาขอซื้อก่อน ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ เพิ่งมาทำตอนนี้เองเสียดายมาก ต่อมาเจนที่ 4 ในปี 2014 นะครับ ซึ่งจะเป็นเจนล่าสุดที่ยังขายอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ได้แก่เปลี่ยนตัวปลดแส้อีกแล้ว ได้เปลี่ยนมาเป็นรุ่น SR160F นะครับ ซึ่งได้มีรูปทรงที่มีขนาดเล็กลง แล้วก็ได้ตัดตัวปรับแส้อีกฝั่งหนึ่งไป กลายเป็นว่าเราจะสามารถปรับแส้ได้แค่ฝั่งเดียว จากที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถปรับแส้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมาคือได้กลับมาผลิตตัวถังขนาด 8 นิ้วแล้วนะครับ พร้อมได้นำตัวถังทองเหลืองกลับมาอีกด้วย อีกทั้งได้ยังเพิ่มตัวถังมาให้เราเลือกได้แบบจุใจมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวถังอลูมิเนียม สแตนเลสสตีล African mahogany 8 ชั้น แล้วก็บอนซ์นะครับบอนซ์ก็คือทองแดงผสมดีบุกนะครับ อย่าไปจำสับสนกับ copper นะครับ แล้วก็ไม้เมเปิล4ชั้น ผสมกับ African mahogany อีก 2 ชั้น ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ได้ตัดตัวถังเหล็กออกไปนะครับ ซึ่งทำให้กลองรุ่นนี้ทุกใบจะแถมมากับ hoop die-cast ทั้งหมด แล้วก็จะมีรุ่นพิเศษที่ฉลองครบรอบ 30 ปีของ Pearl Free Floating นะครับ ก็จะเป็นตัวถังทองเหลืองที่ไม่ได้ผ่านการเคลือบเงา ก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบเลยนะครับ โดยระบบเนี้ยเราก็จะเห็นได้ใน Snare Marching ของ Pearl อีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีกลอง Signature ของหลาย ๆ ท่านที่ใช้ระบบ Free Floating เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นของคุณแชสมิธหรือว่าคุณทิโก้ตอเลสอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่น Crystal Beat ที่เป็นซีรีส์ของกลองชุดที่ตัวถังเนี่ยจะทำจากอะคริลิก หรือว่าพวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะใช้ระบบกลองที่เป็น Free Floating นั่นเอง ก็มีหลายสีมากๆนะครับ เราก็ไปลองดูกันเองแล้วกันว่ามีสีอะไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นกลองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมากเลยนะ จากที่ผมกล่าวไปเนี่ย ยังไงเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเล็ก ๆ น้อยๆนะกันนะครับ ไป พอมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Free Floating เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ คือจากที่กล่าวไปแล้วเนี่ยว่ากลองรุ่นนี้ ตัวถังกลองเนี่ยมันไม่ได้ยึดกับหลักกลองตัวไหนเลยแม้แต่ตัวเดียวทำให้เราสามารถที่จะถอดตัวถังกลองออกมาได้เลยจากด้านบนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกลองที่ผู้คนเนี่ยนิยมนำมา modify มาก เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวถังกลองได้ตามใจฉัน จะเปลี่ยนเป็นตัวถังอะไรก็ได้ ขนาดไหนก็ได้นั่นเอง แต่ว่าคุณต้องอย่าลืมว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนตัวถังเนี่ยคุณอย่าลืมที่จะเปลี่ยนหลักกลองด้วย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเพิ่มขนาดตัวถังกลองไปเนี่ย แล้วคุณไม่ได้เพิ่มขนาดของหลักกลองไป แต่คุณไปเปลี่ยนแค่น็อตแทนเนี่ย มันก็จะทำให้ความเสถียรอะไรของมันเนี่ย มันอาจจะไม่แข็งแรงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ก็ไปลองดูกันได้ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งเราจะไม่พูดถึงรอยหรือว่าสนิมอะไรอย่างนี้แล้วนะ เพราะว่า เราสามารถเจอได้กับกลองทุกใบจริง ๆ ปัญหาของกลองรุ่นนี้ก็คือขนาดของตัวถังกลองครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกลองทั่วๆไป อย่างเช่นกลองรุ่นนี้สมมุตินะเป็นขนาด 14คูณ3.5 นิ้ว อ่ะแค่ตัวถังอ่ะมันก็จะประมาณ 3.5 นิ้วเป๊ะๆใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาเป็นกลองรุ่น Free Floating เนี่ย คือเขาได้นับฐานข้างล่างไปด้วยเว้ย แต่ว่าขนาดตัวถังจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กกว่านั้น แต่ถึงว่ามันจะเล็กกว่าความเป็นจริงเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นกลองที่เสียงเล็กลงไปเลยแต่อย่างใดนะ คือเสียงมันออกมาได้ เกินตัวมากๆอ่ะอาจจะเพราะว่ามันไม่ได้เจาะหลักกลองไงคือตามชื่อรุ่นของมันอ่ะ Free Floating อ่ะทำให้มันสั่นสะเทือนได้เต็มที่นั่นเองนะครับก็อันนี้เราจะมองเป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ได้แล้วแต่คนไปนะครับคือถึงมันจะสั่นสะเทือนมากกว่ากลองธรรมดาที่มีหลักมายึดเนี่ยแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรกันเยอะขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนกลองชุดด้วยแหละแล้วก็ผมก็ไม่ได้ฟังเสียง snare กลองชุดมาเยอะขนาดนั้นนะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกต่างใครที่รู้สึกว่ามันต่างอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกันเพราะว่าอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยคิดยังไงกับกลองรุ่นนี้นะครับแต่ก็เป็นกลองที่เสียงดีมากๆอีกรุ่นเลยนะอยากให้ทุกคนไปลองกันเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ดีจริงอ่ะมันคงไม่ขายมาเกือบ40 ปีหรอกจริงไหมล่ะและนี่คือทั้งหมดของ Pearl Free Floating Snare Drum นะครับถือว่าเป็นกลองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานเกือบจะ40 ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นกลองอีกรุ่นหนึ่งที่ผมถือว่ามันปฏิวัติวงการของกลองมากๆเพราะว่าก่อนหน้าจากที่ Pearl เคยทำรุ่น Jupiter หรือว่า Extender ที่จะมีจุดเด่นในเรื่องของแส้ระบบ Parallel Action อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมาเป็นรุ่นเนี้ยซึ่งมันเรียงไทม์ไลน์กันเลยนะ Jupiter Extender แล้วก็ Free Floating เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นที่มีจุดเด่นในเรื่องตัวถังไม่ได้ยึดกับหลักกลองเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ข้อมูลก็อาจจะเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามันขายมายาวนานแล้วก็เป็นรุ่นที่ยังมีคนนิยมใช้อยู่เยอะมากในปัจจุบันทำให้ผมเนี่ยหาข้อมูลได้ง่ายนะครับซึ่งถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครที่มีข้อสงสัยมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับเสื้อสวยๆนะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บ cultees.co cuties นะครับพอเข้าไปแล้วก็ search คำว่า JJ Percussion and Repair ก็จะมีเสื้อให้ซื้อได้ทุกไซส์ทุกขนาดนั่นเองนะครับไปลองดูกันได้นะครับคลิปหน้าจะเป็นกลองใบไหนหรือว่าเรื่องอะไรยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ